ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการผลิตปาล์มน้ำมันของโลก ด้วยพื้นที่เพาะปลูกกว่า ห้า ล้านไร่ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ ปาล์มน้ำมันจึงมีบทบาทสำคัญทางด้านเศรษฐกิจ พลังงาน และความมั่นคงทางอาหารของประเทศ เบื้องหลังความสำเร็จของอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมัน คือปัญหาวัสดุเหลือทิ้งอย่างทะลายปาล์มเปล่า ซึ่งมีปริมาณมหาศาล หากไม่จัดการอย่างเหมาะสม อาจกลายเป็นภาระของสิ่งแวดล้อม เพื่อแก้ไขปัญหานี้ เราจึงคิดค้นกระบวนการผลิตกรดเลวูลินิกจากทะลายปาล์มเปล่า โดยใช้ตัวทำละลายยูเทคติกเชิงลึกปรับสภาพ ซึ่งเป็นสารที่ปลอดภัยย่อยสลายได้และนำกลับมาใช้ใหม่ได้ การปรับสภาพด้วยสารละลายยูเทคติกเชิงลึก ช่วยให้กระบวนการปลอดภัย ลดพลังงาน ลดการใช้กรดเข้มข้น ลดการปล่อยของเสียอันตราย ซึ่งแตกต่างจากกระบวนการผลิตแบบดั้งเดิมอย่างสิ้นเชิง โดยกลุ่มเป้าหมายของนวัตกรรมนี้ คือกลุ่มที่สนใจการผลิตวัสดุชีวภาพ หรือกระบวนการเคมีอย่างยั่งยืน ผู้ผลิตสารเคมีชีวภาพ สารตั้งต้นและพลังงานหมุนเวียน รวมทั้งผู้ที่มีทรัพยากรวัสดุเหลือใช้จากการเกษตร เช่นทะลายปาล์มเปล่า นวัตกรรมนี้ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับของเสีย ลดมลภาวะทางสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียน และสร้างรายได้จากสิ่งที่เคยถูกมองข้าม สอดคล้องเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือ เอส ดี จี ในด้านที่ แปด เก้า และ สิบสอง เทคโนโลยีนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวมวลอื่น ๆ และต่อยอดเชิงอุตสาหกรรมได้อย่างหลากหลาย เป็นทางเลือกใหม่ที่ยั่งยืนในยุคเศรษฐกิจ บี ซี จี และนี่คือการบูรณาการสถาบันอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม เพื่อสร้างสังคมแห่งความยั่งยืน เพราะสังคมคาร์บอนต่ำไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นทางรอดเดียวของพวกเรา มวลมนุษยชาติ